เรียนรู้ประโยคจากเพลงสู่ป่าแสงหิ่งห้อย ep หนึ่ง
มาถึงคำนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นคำพูดของนางเอกเนาะที่เขาพูดว่า 時間がいつか私たちを沸かすでしょうนะคะけれどそれでもその時まで一緒にいようよนะคะเราจะมาแปลเลยก็คือ ตรงนี้นะคะ 時間แปลว่า เวลานะคะอิสึกะสักครั้งหนึ่งนะคะอิสึกะสักครั้งหนึ่งนะคะวัตชิตาชิวัตชิตาชิก็คือพวกเราอ่าพวกเรา วาคาสุก็คือการพลัดพรากการพรากจากการจากกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออ่ะประโยคนี้นะคะจิคังกะอิซึกะนะคะจิคังกะอิซึกะวันเวลาก็ต้องมีสักครั้งหนึ่งนะคะเอออะไรประมาณนี้ใช่ไหมต้องมีสักครั้งหนึ่งแน่ๆเลยนะคะอ่าวัตชิตาชิวัตชิตาชิโอวาคาสุนะคะเดโชเดโชก็คืออาจจะหรือเป็นการคาดคะเนนะคะ ก็อาจจะได้พรากจากกันใช่ไหมคะอ่าพวกเราพวกเราเห็นไหมคะเนี่ยพวกเราก็จะได้พรากจากกันใช่ไหมเออใช่เคเรโดแปลว่าแต่นะคะโซเลเดโมก็แปลว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะคะโซเลเดโมถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นโซโนโทคิตอนนั้นนะคะมาเดจนกระทั่งจะถึงตอนนั้นนั่นเองนะคะโซโนโทคิมาเดจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะคะอิชโชนิด้วยกันทำอะไรด้วยกันสักอย่างนะคะคืออะไรคะอิโยอิโยคืออิมัสหรืออยู่นั่นเองก็คือ แปลงเป็นรูปอิโยก็คือ อยู่ด้วยกันกันเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือนะก็จะประมาณนี้นะคะ
อย่าลืมไปฝึกพูดจำประโยคและคำศัพท์ให้ได้นะคะ